สวัสดีเพื่อนๆพี่ปานาอานะครับที่อยู่ในกลุ่มเจอจ่ายจบนะครับที่ถามมาว่าในส่วนของใบแนบท้ายกรมธรรม์นะครับเป็นแบบไหนนะครับมันจะมีสองเคสนะใบแนบท้ายกรมธรรม์มีสองเคสครับเคสที่หนึ่งคือเคสที่ซื้อผ่านตัวแทนนะครับจะมีแค่ตัวใบเสร็จนะเคสที่สองคือผู้ที่ซื้อในส่วนของกรมธรรม์ผ่านเว็บบริษัทสินมั่นคงโดยตรงนั่นเองครับจะมีใบแนบท้ายมายาวๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนของตัวหน้ากรมธรรม์นะครับผมที่เพื่อนๆเตรียมไว้แบบนี้ครับคือใบหน้ากรมธรรม์ในส่วนของตัวกรมธรรม์ประกันภัยโควิดนั่นเองครับก็จะมีในส่วนของตัวรายละเอียดต่างๆครับผมในส่วนของค่าสินไหมเท่าไรนะครับผมยอดในส่วนของยอดเงินที่เราจ่ายไปค่าประกันนั่นเองเพื่อนๆก็อยู่ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย ก็แล้วแต่แล้วแต่เพื่อนๆที่ซื้อไปนั่นเองครับก็จะมีในส่วนของรายละเอียดอย่างที่ผมบอกข้างต้นนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเคสที่หนึ่งครับเคสที่หนึ่งคือเคสที่ซื้อผ่านตัวแทนมีทั้งหมดสามแผ่นเพื่อนๆสามแผ่นนะเคสที่ซื้อผ่านตัวแทนนะครับมีสามแผ่นครับหน้าแรกคือในส่วนของตัวกรมธรรม์แบบนี้เลยกรมธรรม์นะครับตามหน้าจอเลยนะครับกรมธรรม์ประกันภัยนะครับผมหน้าแรกเลยนะครับเขาเรียกว่าหน้ากรมธรรม์แบบนี้นะครับผมเพื่อนๆที่สั่งซื้อไปนั่นเองครับผมก็อย่าลืมนะเราได้แบบนี้นะครับระบุในส่วนของชื่อนามสกุลที่อยู่นะครับผมในส่วนของประกันนะครับจ่ายอะไรบ้างควบคุมอะไรบ้างครับผมในส่วนของตัวเจอจ่ายจบนะครับราคารักษาพยาบาลนู่นนี่นั่นนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับอย่าลืมนะเราต้องยื่นให้ตรงนะครับผมเพื่อนๆอย่าลืมนะครับผมในส่วนของตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมดหนึ่งแผ่นหน้ากรมธรรม์นะครับในส่วนของหน้าที่สองครับใบเสร็จรับเงินครับผมอันนี้นี่แหละเพื่อนๆคือใบแนบท้ายนั่นเองครับอันนี้คือซื้อผ่านตัวแทนนะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวใบเสร็จใบแนบท้ายครับในส่วนของใบแจ้งหนี้ใบกำกับภาษีนะครับใครซื้อผ่านตัวแทนนะครับมีทั้งหมดสามแผ่นอย่าลืมนะสามแผ่นแบบนี้เลยนะครับผมอ่าเพื่อนๆที่ซื้อผ่านพวกโป๊กเกอร์พวกตัวแทนประกันต่างๆที่ไม่ได้ซื้อผ่านหน้าเว็บของบริษัทสินมั่นคงโดยตรงนะครับจะมีทั้งหมดสามแผ่นตามนี้เลยใบแจ้งหนี้นะครับใบเสร็จรับเงินและใบกรมธรรม์ทั้งหมดสามแผ่นอ่าอันนี้จบนะครับในส่วนของผู้ที่ซื้อผ่านในส่วนของตัวเว็บไซต์ของบริษัทสินมั่นคงโดยตรงนั่นเองครับย้ำว่าโดยตรงนะจะมีใบแนบท้ายที่ยาวพิเศษเลยเพื่อนๆหน้าแรกคือใบกรมธรรม์แบบนี้นะครับเพื่อนๆใบกรมธรรม์เลยนะสรุปครับชื่อนามสกุลที่อยู่ประกันโควิดแบบเจอจ่ายจบ หนึ่งแสนห้าหมื่น หรือในส่วนของ สามหมื่น เองก็ตามครับที่เพื่อนๆทำเองเพื่อนๆวันสิ้นสุดวันเริ่มต้นประกันอะไรเงี้ยก็จะมีระบุอยู่นะครับใบที่สองครับเพื่อนๆก็คือใบเสร็จรับเงินเหมือนกันเลยใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีครับใบที่สองและใบที่สามเห็นไหมสังเกตไหม กรมธรรม์ประกันภัยการติดเชื้อโคโรนานะครับไวรัสโคโรนานะครับหรือว่าโควิด สิบเก้า นั่นเองครับเห็นไหมยาวเหยียดเลยนะครับในส่วนของใบรายละเอียดกรมธรรม์ประกันภัยบริษัทผู้เอาประกันภัยแพทย์โรงพยาบาลอะไรเงี้ยเขาก็จะมีนะครับการวินิจฉัยโรคครับผมสัญญาประกันภัยนะครับผมอันเนี้ยคือใบแนบท้ายครับสำหรับผู้ที่ซื้อผ่านหน้าเว็บของบริษัทสินมั่นคงจะยาวพิเศษแต่ถ้าเกิดผ่านโบรกเกอร์หรือว่านายหน้าจะได้แค่ใบเสร็จกับใบกำกับภาษีนะครับใบแนบท้ายนั่นเองครับการสิ้นสุด คุ้มครองนะครับประกันภัยอะไรเงี้ยก็จะมีรายละเอียดแจ้งอยู่นะครับเห็นไหมตารางเบี้ยประกันภัยระยะสั้นนู่นนี่นั่นนะครับเขาจะมีระบุอยู่นะครับผมการจ่ายเงินทดแทนนะครับผมการตรวจทางการแพทย์การระงับข้อพิพาทโดยอนุญาตโดยตุลาการอะไรเงี้ยเขาก็มีรายละเอียดคือใบแนบท้ายทั้งหมดเลยนะครับจากที่ผมดูนะครับก็จะมีหนึ่งแผ่นสองแผ่นสามแผ่นสี่แผ่นห้าแผ่นหกแผ่นและเจ็ดแผ่นนั่นเองอย่าลืมนะใบแนบท้ายคือใบรายละเอียดของสัญญาประกันภัยที่ได้จากบริษัทสินมั่นคงนั่นเองครับใครซื้อผ่านเว็บไซต์ของบริษัทสินมั่นคงประกันภัยโดยตรงจะได้เหมือนผมเลยใบแรกคือใบหน้ากรมธรรม์แบบนี้นะครับใบที่สองคือใบกำกับภาษีใบเสร็จนะครับและใบแนบท้ายอื่นๆนะครับที่เกี่ยวกับประกันจ่ายเงินเกี่ยวกับการวิจัยโรคการการแพทย์หรือว่านู่นนี่นั่นครับผมเห็นไหมเขาก็มีระบุอยู่เจ็ดใบเลยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมใครทำผ่านโป๊กเกอร์ก็จะมีใบที่หนึ่งคือใบหน้ากรมธรรม์และส่วนของใบที่สองคือใบเสร็จรับเงินและใบที่สามคือใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้นั่นเองครับผมมีหมดสามแผ่นอ่าก็เป็นที่ข้องใจต่อเพื่อนๆนะครับที่จะ ยื่นในส่วนของตัวเอกสารนะครับอย่าลืมนะเคสที่หนึ่งคือเคสที่ไม่เคยที่ยื่นเงินสินไหมเบิกเงินสินไหมอะต่อสินมั่นคงและกรมบังคับคดีหรือว่าที่อื่นมาก่อนนะเราก็ใช้ในส่วนของตัวสำเนาบัตรประชาชนนะครับผมสำเนาในส่วนของกรมธรรม์และนะครับและเอกสารแนบท้ายประกันโควิด สิบเก้า เห็นไหมเขามีนะครับผมสำเนากรมธรรม์และนะไม่ได้หรือนะคำว่าและนะครับเอกสารคือแนบไปด้วยนะครับทั้งหมดเลยทั้งฉบับเลยนะครับสแกนไปทั้งฉบับนะครับผมอย่าลืมนะสแกนแล้วก็ส่งตัวจริงด้วยนะครับในส่วนของใบผล อาร์ ที พี ซี อาร์ ใบรับรองแพทย์เนี่ยสำเนาได้รูปถ่ายได้ครับปริ้นเป็น เอ สี่ แล้วไปแต้มหมึกสดที่โรงพยาบาลนั่นเองครับผมใช้ทั้งหมดนะครับผมสี่หัวข้อแล้วนะครับผมก็จะมีในส่วนของอีกใบหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำกันนะเพื่อนๆอีกใบหนึ่งที่เพื่อนๆสอบถามเข้ามาเยอะนะครับในส่วนของตัวสี่ใบแรกแล้วนะครับ เรานะครับผมต้อง ยื่นในส่วนของหน้าบุ๊คแบงค์ไหมนะครับผมผมแนะนำเลยนะผมแนะนำเลยนะครับผมในส่วนของตัวเอกสารหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วนะครับเคสแรกนะเราแนบในส่วนของตัวสำเนานะครับหน้าบุ๊คแบงค์ไปด้วยรวบรวมไปด้วยนะครับเรายื่นเอกสารในส่วนของตัวเอกสารยื่นคำทวงหนี้บนเว็บไซต์กปวทางออนไลน์แล้วใช่ไหมเรารวบรวมเอกสารทั้งหมดตัวจริงนะครับรวมถึงหน้าบุ๊คแบงค์เนี่ยเซ็นสำเนาถูกต้องชื่อนามสกุลด้วยนะครับรวมไปด้วยนะครับแล้วส่งไปที่ทางกปวนะครับผมมีคลิปบอกแต่ละคลิปอยู่แล้วไปไล่ดูกันได้เลยนะครับที่อยู่จะส่งอย่างไรนะครับแล้วฟังให้เรียบร้อยนะเพื่อนเราต้องยื่นคำทวงหนี้นะครับวันที่เก้ากันยาคือเดือนหน้าเก้ากันยาปีหกเจ็ดถึงนะครับมีเวลาถึงวันที่เจ็ดพฤศจิกายนปีหกเจ็ดนะครับคือเดือนสิบเอ็ดนะเพื่อนๆก็มีเดือนกันยานะครับเริ่มต้นยื่นคำทวงหนี้บนเว็บไซต์ทางกปวนะครับทางออนไลน์นะยื่นนะครับจ่ายเงินตามลำดับคิวยื่นก่อนได้ก่อนเอกสารครบก่อนได้ก่อนใครเอกสารไม่ครบเนี่ยปัญหาแน่นอนเพื่อนเพื่อนๆต้องไปนั่งย้อนหลังนะครับส่งย้อนหลังนู่นนี่นั่นเสียเวลาแน่นอนเลยนะครับผมฟันธงได้เลยนะครับเสียเวลาแน่นอนใครเอกสารไม่ครบนะครับเคสที่หนึ่งคือใครที่ไม่เคยยื่นนะครับเงินสินไหมเรียกร้องเงินสินไหมจากสินมั่นคงหรือว่ากรมบังคับคดีและที่อื่นๆมาก่อนนะครับใช้เอกสารสำเนาบัตรประชาชนนะครับหน้าในส่วนของหน้ากรมธรรม์และเอกสารแนบท้ายอย่างที่ผมบอกข้างต้นนะครับใบผล อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับในส่วนของใบรับรองแพทย์และในส่วนของตัวหน้าบุ๊คแบงค์เนี่ยแนบไปด้วยนะครับอย่าลืมเดี๋ยวมันจะตกหล่นเวลาเขาใช้เนี่ยเราจะได้ไม่ต้องส่งตามหลังนั่นเองครับรวบรวมส่งอีกทีหนึ่งอย่าลืมนะยื่นเสร็จได้ลำดับคิวแล้วใช่ไหมปริ้นในส่วนของคำทวงหนี้ด้วยเป็นเอกสาร เอ สี่ แล้วรวบรวมส่งอย่าลืมนะยื่นแล้วนะสแกนเอกสารเนี่ยเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แบบนี้เลยนะครับเขียนชื่อแบบนี้เลยนะครับรอยื่นนะครับได้ลำดับคิวปริ้นใบคำทวงหนี้ในระบบอีกหนึ่งรอบปริ้นใบมาเป็น เอ สี่ แล้วรวบรวมส่งไปที่ทางกปวนะครับแล้วรอยืนยันอีกทีว่าจะรับเงินผ่านพร้อมเพย์รับเงินผ่านหน้าบัญชีบุ๊คแบงก์อะไรเงี้ยเขาก็จะมีอีกหนึ่งขั้นนะครับผมที่เขาตรวจสอบเอกสารผ่านแล้วนะที่เขาจะจ่ายเงินเราเนี่ยเขาจะให้เรายืนยันว่าจะจ่ายเงินนะครับผ่านพร้อมเพย์หรือว่าหน้าบุ๊คแบงค์นะครับแต่เอกสารเนี่ยส่งไปเลยนะครับผมหน้าบุ๊คแบงค์นะครับจบๆไปเลยเคสที่สองครับผมเคสที่เคยยื่นนะครับเรียกร้องเงินสินไหมจากบริษัทสินมั่นคงนะครับและเคยยื่นผ่านกรมบังคับคดีนะครับที่โหวตแผนนั่นเองครับผมอย่าลืมนะเคสที่สองนะครับเพื่อนๆจะต้องเพิ่มนะใบหลักฐานแห่งหนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน ใบหลักฐานแห่งหนี้หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับนี่อย่างนี้เลยใบหลักฐานแห่งหนี้ผมก็สแกนแล้วก็ปริ้นมาเรียบร้อยนะครับใบหลักฐานแห่งหนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวเลขกรมธรรม์นะครับในส่วนของตัวมูลหนี้ชื่อนามสกุลเรานะครับแบบนี้นะครับหนึ่งฉบับนะสแกนและส่งตัวจริงด้วยนะครับอันนี้คือใบหลักฐานแห่งหนี้ที่บริษัทสินมั่นคงนะครับ ให้เรามานะอันนี้ให้เราดาวน์โหลดมาตอนที่เรายื่นกรมบังคับคดีนะครับโบสโบสในส่วนของตัวแผนฟื้นฟูนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีนะครับตอนนี้ไม่มีให้ดาวน์โหลดนะใบหลักฐานแห่งหนี้นะครับผู้ที่ออกให้เราคือบริษัทสินมั่นคงนะตอนยื่นกรมบังคับคดีนะครับที่ให้โหวตนะครับฟื้นฟูกิจการใครไม่มีนะครับตอนนี้ไม่มีที่ไหนที่ขอได้นะครับอย่าลืมนะในส่วนของใบที่หกครับคือคำขอรับชำระหนี้นะครับใบ
Okay.
for fun จุดสองศูนย์นะครับที่เรายื่นกรมบังคับคดีเรียบร้อยนะครับได้ทั้งหมดสามแผ่นเหมือนเพื่อนเห็นไหมสามแผ่นนะ ใช้ทั้งหมดนะครับสามแผ่นเลยนะครับใบ for fun จุดสองศูนย์ใช้ทั้งหมดสามแผ่นเลยมีมูลหนี้นะครับเงินสินไหมราวแสนห้าหมื่นสามหมื่นที่เรายื่นนะครับต่อเว็บไซต์กรมบังคับคดีตัวนี้ครับเข้าไปดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์กรมบังคับคดีได้ตรงหน้าติดตามนะครับติดตามคำทวงหนี้ครับมีด้านขวาสุดนะครับให้ดาวน์โหลดนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับผมให้เพื่อนๆเข้าไปใครที่เคยนะครับโบสนะครับคดีฟื้นฟูกิจการนะครับผมที่กรมบังคับคดีนะอย่าลืมนะครับเข้าไป sign in แล้วไปหน้าติดตามนะครับคำทวงหนี้ด้านขวามือนะครับจะมีใบ for fun จุดสองศูนย์ให้ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไปนะครับปริ้นออกมาเป็นตัวจริงแบบนี้แล้วไฟล์ตัวจริงนะครับผมที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับเอาไว้ส่งยื่นในระบบออนไลน์ทางกปว.อีกทีนึงครับอย่าลืมใช้ด้วยนะครับในส่วนของหัวข้อที่เจ็ดนะครับตัดไปเลยถ้ามีเนี่ยตัวนี้ไม่ใช้นะครับตัวนี้ไม่ใช้นะเพราะว่าเราไม่มีนะครับใบ for fun จุดสองหนึ่งทับหนึ่งนะครับตัวนี้มาร์กว่าถ้ามีแต่เราไม่มีก็ไม่ต้องยื่นไม่มีผลนะครับอย่าลืมนะก็จะมีในส่วนของตัวสำคัญเลยใบหลักฐานแห่งหนี้เนี่ยครับผมเคสที่สองเนี่ยที่เคยยื่นกับ บริษัทสินมั่นคงมาก่อนกรมบังคับคดีมาก่อนนะครับและที่อื่นมาก่อนเนี่ยเราต้องใช้แล้วถ้าเกิดเราไม่มีเนี่ยตอนนี้ไม่มีให้ขอนะไม่มีให้ขอนะครับเอกสารหลักฐานแห่งหนี้นะครับอย่าลืมลองเข้าไปดูนะครับตอนที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับผมอย่าลืมนะเพราะผมทำคลิปมาตลอดนะครับให้เก็บเอกสารไว้ดีๆนะครับตลอดใครที่ติดตามผมนะครับใครเอกสารไม่ครบเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับเขาจะจ่ายเงินเราไม่ได้แล้วจะล่าช้ามากเราต้องไปนั่งหาเนี่ยแล้วเราจะหาที่ไหนละทีนี้ยาวเลยนะยาวเลยนะครับผมในส่วนของตัว ใบ for fun จุดสองศูนย์ นะครับเพื่อนๆหาเองได้ครับเข้าเว็บไซต์กรมบังคับคดี sign in เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นั่นเองครับผมแล้วก็ไปหน้าติดตามคำทวงหนี้นั่นเองครับผมอ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่ จะเตรียมเอกสารนะครับหรือว่าสอบถามมานะครับว่าในส่วนของตัวเอกสารนะครับใบแนบท้ายเป็นอย่างไรอย่าลืมนะครับใบแนบท้ายมีสองเคสครับเคสที่ทำผ่านโบรกเกอร์หรือว่านายหน้านะครับจะได้แค่ใบเสร็จกับใบกำกับภาษีแนบท้ายมานะครับผมเราก็ใช้แค่นั้นแหละใช้ทั้งหมดเลยนะครับผมในส่วนของใครที่ซื้อผ่านเว็บไซต์นะครับของสินมั่นคงโดยตรงนะครับมีทั้งหมดเจ็ดใบก็จะมีในส่วนของตัวใบแรกครับหน้ากรมธรรม์นะครับใบที่สองคือใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีและใบอื่นๆคือใบแนบท้ายรายละเอียดกรมธรรม์นั่นเองครับก็ใช้ตามนี้เลยนะครับอันนี้เอกสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากทางกวออกมาประกาศเรียบร้อยกลุ่มนะครับในส่วนของกรณีสินไหมทดแทนตามกรมธรรม์ประกันภัยโควิด สิบเก้า แบบเจอจ่ายจบนั่นเองอย่าลืมนะเพื่อนๆเตรียมเอกสารให้ครบเอกสารไม่ครบมีปัญหาล่าช้าแน่นอนครับเอกสารครบแบบผมเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินก่อนท่านอื่นที่เอกสารไม่ครบนะครับ ยื่นก่อนได้ระดับคิวก่อนเขาตรวจสอบเอกสารผ่านนะครับให้ยืนยันรับเงินนะครับเพื่อนๆก็จะมีโอกาสที่ได้รับเงินในกลุ่มแรกๆเลยนะครับประมาณสัก มกราคมกุมภามีนาประมาณต้นปีหน้านะครับก้อนแรกเลยนะครับใครที่ยื่นได้ระดับคิวแรกเอกสารครบแบบเนี้ยเพื่อนๆผ่านแน่นอนเพื่อนๆอย่าลืมนะใครไม่มีเนี่ยเพื่อนๆต้องรอนะครับว่าทางกปวเนี่ยเขาจะเปิดเว็บไซต์ให้เข้าไปดาวน์โหลดได้หรือเปล่านะครับต้องรอดูทีหลังแต่วันนะครับยื่นคือเก้ากันยายนนะครับ เดือนหน้าแล้วเหลือประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ อาทิตย์กว่าๆนิดๆนะครับ มันก็ชั้นชิดนะใครตามหานี่ลำบากเลยนะเพื่อนๆหรือว่าใครเคยทำงานอยู่ในกรุงเทพเนี่ยแล้วถอนตัวกลับไปอยู่บ้านเนี่ยเอกสารต้องไปขอโรงพยาบาลใบรับรองแพทย์นะครับใบผล อาร์ ที พี ซี อาร์ ไปขอใหม่ได้แต่บางโรงพยาบาลนะครับอาจจะเสียเงินนะอาจจะเสียเงินขอแล้วใช้เวลานะครับผมบางที่ก็เป็นเดือนสี่อาทิตย์สามอาทิตย์เพื่อนๆต้องไปขอแต่เนิ่นๆนะครับตอนนี้ต้องไปขอแล้วเพื่อนๆอาจจะเสียเงินนะในการปริ้นเอกสารใบผล อาร์ ที พี ซี อาร์ ใบรับรองแพทย์แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีใบตัวจริงอยู่แล้วจบเลยมีใบซีล็อกนะครับมีใบรูปถ่ายเนี่ยปริ้นเป็น เอ สี่ ไปแต้มหมึกสดตามหมึกสดที่โรงพยาบาลที่เราตรวจรักษานั่นเองครับผมใช้แทนได้นั่นเองครับผมตัวนี้อย่าลืมนะรู้เพื่อนนะครับผมตกหล่นตรงไหนเอามาชี้แจงหรือว่าพิมพ์นะครับแชร์แชร์กันใต้คลิปนี้ได้นะครับอย่าลืมใต้คลิปนี้นะครับจะมีรายละเอียดนะครับในส่วนของขั้นตอนในส่วนของใบประกาศจากกปวนะครับผมจะทิ้งแชร์เอาไว้ใต้คลิปด้วยและในส่วนของใบ ฟอร์ฟันจุดสองศูนย์ นะครับลิงก์กรมบังคับคดีผมจะ ทิ้งลิงก์นะครับไว้ใต้คลิปด้วยนะครับใครจะดาวน์โหลดไปดาวน์โหลดเลยนะครับอย่าลืมนะเดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ